เอามาลุ้นกันพี่น้องนี่หาลุ้นกันอีพ่อใกล้ๆอู้คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะพี่น้องคุณน่ะพี่น้อง อุ้ยเอา นี่พี่น้อง เอา
เฮือตีนซอยเพิ่นให้มันหนักมันเอาว่าเขา
อันพ่อให้ผมยกซอยป่ะนี่จังได
บ่มันสิลากขึ้นดอก
เฮือตีนแม่เฮือตีนไม่หรอก
เอา
คือตีนไส้
เต้เอานี่ครับพี่น้อง
คือตีนไส้ปลาออก
เอาค่อยลากไปพ่อค่อยลากไป เฮ้กะหลายเด้อพ่อบ่นั่นบ่นั่นก็เฮ้หลายเด้อ พี่น้อง ขึ้นทางไหนพ่อ
ตั้งปลาเบิด
อ๋อถ้าชวนเกียงออกทางกวงก่อนเพราะทางกวงจะบ่มีน้ำครับเอานี่ครับโอ้
ครับเบิ้งพี่น้อง
เอาพี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ ขึ้นแล้วพี่น้องปลานี่แต่ปลาไปต่อยครับพี่น้อง โอ้ยปลาพี่น้อง พี่น้องตอนซ้อนคือผลมอนนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นใกล้ๆครับเห็นใกล้ๆเบิ่งครับจักตัวพี่น้องลากขึ้นพี่น้องพี่น้องโอ้โถอุ้ยออกก็มีอุ้ยออกก็มีปลาตัวอุ้ยอุ้ยลากขึ้นว่าลากขึ้นเอิบเอิบเอาโอ้ยซอยกันซอยกัน ปลาพี่น้องนะครับผม บาทเดียวพี่น้องคุ้มนี่ครับพี่น้องบาทเดียวคุ้มเลยครับนี่ครับของแท้ครับพี่น้อง โอ้โห เอาคือพ่อขึ้นมามัดไปสูงๆไปยังมันอยู่ใต้น้ำ ขึ้นมาอีกพ่ออีพ่อชานผมป้าดพี่น้อง10 20 30 40 50 60ตัวครับพี่น้องยกโป้ได้พ่อยกโป้นะครับโอ้โห ดีใจน้ำเพิ่นครับผมเนี่ย ป้าดพี่น้องเห็นบ่ครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย ปาดโถปาดโถปาดโถ โอ้โหหนึ่งตัวไป เอาย้ำมาใกล้ๆพ่อ เอาปลดมานี่ปลดแล้วก็กลับเลยมานี่พ่อปลดแล้วกลับเลยมันมาเที่ยวเดียวนี่มันบ่ <laughs> เที่ยวเดียวคุ้มพี่น้องนี่ครับผมผลงานของเรานี่ครับนี่ครับ โอ้โห ป้าเถอะพี่น้องตอนสอนพ่อ <laughs> เป็นอันใดครับพี่น้องนี่นะครับนี่นะครับผมถึงจะมาช้าแต่ก็มาทันครับพี่น้อง <laughs> อุ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ครับผมให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม บรรดาเซียนแหนะครับเซียนสะดุ้งทั้งหลายนะครับเด้อเอาลงไหมพ่อ อึ๊บเอาปลาลง เอา สุดยอดของความหมานครับบาทเดียวคือคุ้มครับทีเดียวคุ้มเลยเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ทีเดียวทีเดียว
ผมคิดว่า100 โลครับบาทเดียวนี่เอา ผม
บ่ได้อยู่
ได้ป่ะพ่อว่าได้ป่ะผมมาตัวละ2 โลมัน50กว่าตัวผมนับเบิ่งหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่
100 โลครับทีเดียว100 โลแหเดียวครับพี่น้องนี่ครับป้าดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับเดี๋ยวกา เดี๋ยวสิลงมือใดก็สิให้เดี๋ยวสิบอกนะครับเด้อพี่น้องเด้อบรรดาเซียนแหนะครับผม อ่ะ นี่ครับพี่น้องความคุ้มบ่ครับพี่น้อง
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มครับนะครับผมเอา ป้าดโถพี่น้องบ่คุ้มจังใดพี่น้องบ่เบิ่งนะครับนี่ครับ โอ้ ผมเห็นผมก็อ่อนซ้อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับผมคือ ความคุ้มนะครับผมนี่ครับ นะครับพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศนะครับผมนี่ครับอยู่เมืองนอกเมืองหน้านะครับผม นะครับเมืองFC ทางกรุงเทพกรุงไทยก็แล้วคือกันนะครับผม เห็นแล้วก็ เห็นและกา ตอนซ้อนนะครับนี่ครับการทำมาหากินเป็นรูปแบบวิถีชีวิตอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับของไทยอีสานบ้านเฮานะครับผมในการดำรงชีวิตนะครับในการทำมาหากินนะครับพี่น้องนะครับฮะ นี่ครับผม นี่ครับผู้ใดมานก็ได้ไปขายนะพ่อเนาะ เหลือกินก็ไปแบ่งปันขายให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมนี่นะครับ ผม เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งกับว่าเนี่ยนะพ่อเนาะนะครับในการดำรงชีวิตในการทำมาหากินนะครับพี่น้องนี่ซึ่งผมก็ชื่นชอบในการทำมาหากินนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผมมักในการทำมาหากินแบบนี้ครับผม เป็นมันบ่ตายไปจากเฮาพี่น้องนะครับการหาอยู่หากินนะครับผม ถึงเฮาสิ ขอให้มีเขานะพ่อเนาะเฮาดูหาอยู่หากินกับพ่อได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง ขอแต่ว่ามีเขา ไว้ให้เฮานะครับหาปูหาปลาตึกแหใส่เบ็ดใส่ก้างนะครับพี่น้องนะครับ สุดยอดครับพี่น้องเนี่ยเอ้า โอ้ยผมเห็นผมอ่อนซ้อนนะครับ